คุณอาจจะเคยได้ยินเรื่องแปลกๆของสัตว์มามากมาย ค้างคาวตาบอด นกอูฐเอาไว้เก็บน้ำ หรือปลาทองมีความทรงจำแค่สามวินาที แต่รู้หรือไม่ นี่คือเรื่องราวผิดๆที่หลายคนอาจจะยังเชื่ออยู่ สวัสดีครับ คุณกำลังฟังพร้อมเหลา หากชอบผลงานของเราอย่าลืมกด Subscribe วันนี้เราจะมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ที่หลายๆคนเชื่อ ทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องจริง ค้างคาวไม่ได้ตาบอด ค้างคาวคือสัตว์ที่แปลกมากๆชนิดหนึ่ง นอกจากหน้าตาที่ไม่ธรรมดาแล้ว พวกมันยังนอนห้อยหัวกลับด้าน และหากินในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด ซึ่งในบางชนิดยังกินเลือดอีกด้วย ทำให้ค้างคาวกลายเป็นสัตว์ที่มักเกี่ยวข้องกับภูตผี โดยเฉพาะแวมไพร์ แต่เรื่องที่น่าทึ่งของมัน คือความสามารถที่มันใช้ตอนหากินเวลาที่มืดสนิท ด้วยความสามารถการระบุตำแหน่งจากการใช้เสียง หรือ Echolocation ความเก่งกาจของพวกมันที่สามารถรับรู้สภาพแวดล้อมได้ โดยไม่ต้องใช้วิสัยทัศน์การมอง ทำให้เกิดเป็นความเชื่อที่ว่าค้างคาวเป็นสัตว์ที่ตาบอด หรือมีสายตาที่ไม่ดีนัก พวกมันจึงต้องใช้ Echolocation ช่วยในการหาอาหารและใช้ชีวิตตอนกลางคืนที่ไร้แสงสาดส่อง ความเป็นจริงแล้วค้างคาวไม่ได้มีสายตาที่แย่ กลับกัน พวกมันมีสายตาที่อาจจะเรียกว่าดีแล้วเสียด้วยซ้ำตาเล็กๆของค้างคาวนั้นจะไวต่อแสงมาก โดยตาของพวกมันอาจไม่ได้เห็นภาพที่ชัดเจน หรือมีสีสันเท่ามนุษย์ แต่เท่านี้ก็เพียงพอและเหมาะสมกับการหากินตอนกลางคืนที่มืดสนิทแทบมองไม่เห็น ถึงแม้จะบอกว่ามันแทบไม่ได้ใช้สายตาในตอนกลางคืน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสายตามันจะแย่อย่างที่คิด โหนกอูฐไม่ได้มีไว้เก็บน้ำเรารู้กันดีว่าอูฐคือสัตว์ที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นานแม้จะไม่ได้กินน้ำ ทำให้พวกมันกลายเป็นพาหนะที่เหมาะสมที่สุดในการเดินทางผ่านพื้นที่แห้งแล้งอย่างทะเลทราย จุดเด่นอีกอย่างของมันก็คือโหนกอูฐขนาดใหญ่ที่หลังของมันนั้นแตกต่างจากสัตว์สี่ขาอื่นๆ ซึ่งหลายๆคนคิดว่ามันสามารถเก็บน้ำเอาไว้ในโหนกในตอนที่มันขาดน้ำ ความเป็นจริงคือ
ดาวมีไว้เบิ่ง
ความเป็นจริงคือ มันมีไว้เพื่อเก็บเยื่อไขมันที่ทำหน้าที่เหมือนเสบียงอาหารต่างหาก อูฐคือสัตว์ที่อาศัยในเขตทะเลทราย ซึ่งอาหารและน้ำขาดแคลน ดังนั้นเมื่อมันมีโอกาสได้เข้าถึงอาหาร ร่างกายก็จะเก็บไขมันเอาไว้ทำให้โหนกใหญ่ขึ้น และสามารถนำมาใช้ในเวลาที่ไม่ได้รับสารอาหารเป็นเวลานาน ซึ่งโหนกของมันจะค่อยๆเล็กลงจนกว่าจะได้เติมเข้าไปใหม่อีกครั้งนอกจากนี้โหนกของมันยังช่วยรักษาอุณหภูมิได้อีกด้วย ทะเลทรายนอกจากจะเป็นสถานที่ร้อนและแห้งแล้งแล้ว ในตอนกลางคืนยังเป็นสถานที่หนาวจัดอีกด้วย โหนกอูฐสามารถทำหน้าที่เหมือนฉนวนกันความร้อนในตอนกลางวัน เมื่อตกกลางคืนมันจะกระจายความร้อนไปทั่วร่างกายเพื่อไม่ให้อุณหภูมิร่างกายต่ำเกินไป แต่ถึงแม้โหนกอูฐจะไม่ได้มีไว้เก็บน้ำ แต่ความเชื่อที่ว่ามันสามารถเก็บน้ำได้ก็เป็นเรื่องจริง อูฐนั้นมีเม็ดเลือดที่สามารถกักเก็บน้ำได้มากกว่าสัตว์ทั่วไป เมื่อมีโอกาสมันจะกินน้ำเข้าไปจำนวนมาก โดยในเวลาแค่ สิบ นาที มันสามารถกินน้ำเข้าไปได้มากถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ลิตร และมันจะกินไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงขีดจำกัดของตัวเอง นี่จึงอาจเป็นที่มาของความเชื่อที่ว่ามันเก็บน้ำเอาไว้ในโหนกนั่นเอง นกกระจอกเทศไม่ได้มุดดินเวลาที่มันตกใจ นกกระจอกเทศนับเป็นนกที่แปลกแตกต่างจากสัตว์ทั่วไปมาก อย่างแรกคือพวกมันเป็นนกขนาดใหญ่ที่สุดในปัจจุบันด้วยความสูงเกือบถึง สาม เมตร และแม้พวกมันจะบินไม่ได้ แต่ก็สามารถวิ่งได้เร็วเกือบ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยขนาดและความเร็วนี้ มันก็น่าจะเป็นสัตว์ที่น่ากลัว แต่กลับมีความเชื่อที่ว่าพวกมันเป็นสัตว์ที่ขี้ขลาดมาก และเมื่อไหร่ที่มันกลัวหรือตกใจ มันจะมุดหัวลงใต้ดินเพื่อหลบซ่อนจากอันตราย มีคนจำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่านกกระจอกเทศจะมีนิสัยตลกๆแบบนี้ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว ในเวลาที่พวกมันตกใจหรือกลัวแต่ไม่สามารถหนีได้ พวกมันจะนอนนิ่งลงกับพื้น เพื่อไม่ให้เป็นที่สนใจจากสายตาของนักล่าแทน แล้วภาพต่างๆที่พวกมันจะมุดหัวลงไปในดินล่ะ พวกมันทำไปเพื่ออะไรกันแน่ คำตอบก็คือ พวกมันกำลังดูไข่ที่พวกมันซ่อนเอาไว้ต่างหาก นกกระจอกเทศจะขุดดินให้เป็นโพรงที่ไม่ลึกมากสำหรับทำรังและวางไข่ โดยพวกมันจะใช้จะงอยปากเพื่อพลิกด้านของไข่ไปมาอยู่ตลอดเพื่อให้ไข่แต่ละด้านร้อนเท่าๆกัน นกกระจอกเทศที่มุดหัวลงไปในพื้นจึงเป็นภาพแปลกตาที่กลายเป็นความเชื่อว่าพวกมันกำลังหลบซ่อนจากอันตราย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วหากโดนคุกคาม พวกมันก็สามารถกลายเป็นสัตว์ที่อันตรายพอตัวทีเดียว โคอาล่าไม่ใช่หมี โคอาล่าคือสัตว์พื้นเมืองจากออสเตรเลีย โดยหน้าตาน่ารักน่าชังของพวกมันทำให้มันเป็นสัตว์ชนิดแรกๆที่มักถูกนึกถึงรองจากจิงโจ้และนกอีมูหากพูดถึงออสเตรเลีย แต่ถึงจะถูกเรียกว่าหมีโคอาล่า ความจริงพวกมันไม่ใช่หมี กลับกันโคอาล่าใกล้เคียงกับจิงโจ้มากกว่าหมีเสียอีก หมีหรือแบร์คือสัตว์ที่อยู่ในวงสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่ เออร์ซิได ตัวอย่างหมีในวงนี้ก็คือหมีสีน้ำตาล หมีขาวหรือหมีแพนด้า ขณะที่โคอาล่าคือมาซูเพียล สัตว์มีถุงคล้ายกับกระเป๋าที่อยู่บริเวณหน้าท้องสำหรับใช้ในการเลี้ยงลูก ซึ่งตัวอย่างสัตว์จำพวกมาซูเพียลก็คือโอพอสซัม วอมแบต ควอกก้า หรือจิงโจ้ สาเหตุที่พวกมันถูกเรียกว่าหมีนั้นมาจากในอดีตที่ชาวยุโรปเดินทางมาถึงออสเตรเลียและได้เห็นพวกมันเป็นครั้งแรกก็เกิดการเข้าใจผิดเพราะโคอาล่ามีรูปร่างหน้าตาที่ดูคล้ายกับหมีกลายเป็นชื่อเรียกว่าหมีโคอาล่าตามมานั่นเอง หนึ่งปีของสุนัขไม่ได้เท่ากับ เจ็ด ปีของมนุษย์ สุนัขหรือหมามีอายุขัยที่สั้นกว่าเรา ทำให้พวกมันโตและอยู่ในช่วงเต็มวัยเร็วกว่ามนุษย์มาก โดยมนุษย์มีอายุขัยเฉลี่ยที่ประมาณ เจ็ดสิบ ปี ขณะที่สุนัขมีอายุขัยเพียงราวๆ สิบถึงสิบสาม ปี ซึ่งวิธีเทียบอายุที่เรามักได้ยินคือ หนึ่ง ปีของพวกมันเท่ากับ เจ็ด ปีของมนุษย์ เช่น เมื่อมันอายุ สี่ ปี ก็จะเท่ากับมนุษย์อายุ ยี่สิบแปด ปี หรือมีอีกวิธีที่เชื่อว่าจะได้ตัวเลขที่ตรงกว่า คือการนำอายุของพวกมันมาลบด้วย สอง คูณ สี่ และบวกเข้าไปอีก ยี่สิบเอ็ด เช่น ถ้าสุนัขอายุ สี่ ปี ก็จะได้อายุเท่ากับมนุษย์ ยี่สิบเก้า ปี หรือถ้าอายุ เจ็ด ปี ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งสุดท้ายทั้งสองวิธีนี้ก็ได้ผลลัพธ์ที่ไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงเท่าไหร่นัก นั่นเพราะสุนัขมีอัตราการเติบโตและการแก่ชราที่ต่างกันกับเรา เมื่อปี สองพันยี่สิบ นักวิจัยจาก University of California San Diego School of Medicine ได้เผยแพร่งานวิจัยเปรียบเทียบอายุของมนุษย์กับสุนัขจากจีโนม งานวิจัยนี้สามารถทำให้เรารู้ว่า ผลิตภัณฑ์หรือวิธีการที่ช่วยชะลอวัยต่างๆได้ผลดีแค่ไหน ซึ่งจากผลลัพธ์ทำให้รู้ว่าสูตรต่างๆโดยเฉพาะการคูณด้วย เจ็ด เฉยๆนั้นได้ตัวเลขที่ไม่ตรงกับอายุขัยจริง โดยผลวิจัยจะแบ่งวัยของทั้งคู่ได้เป็นวัยเด็กเท่ากับ สองถึงหก เดือนของสุนัขและ หนึ่งถึงสิบสอง ปีของมนุษย์ วัยรุ่นเท่ากับ หก เดือนถึง สอง ปีของสุนัขและ สิบสองถึงยี่สิบห้า ปีของมนุษย์ วัยผู้ใหญ่เท่ากับ สองถึงเจ็ด ปีของสุนัขและ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีของมนุษย์ และวัยชราเท่ากับ สิบสอง ปีของสุนัขและ เจ็ดสิบ ปีของมนุษย์ แต่ข้อจำกัดของงานวิจัยก็คือตัวอย่างของการทดลองนี้มีเพียงสายพันธุ์เดียวคือ Labrador Retriever ซึ่งสายพันธุ์อื่นๆอาจมีอายุยืนกว่าหรือสั้นกว่า ผลลัพธ์ที่ได้มาจึงอาจใช้ไม่ได้กับสุนัขทุกๆตัว แต่ก็ทำให้เรารู้ว่า หนึ่ง ปีของพวกมันไม่ได้มีอัตราเดียวกันกับมนุษย์ และอาจจะยืนยาวหรือสั้นกว่าที่เราคิดนั่นเอง ปลาทองไม่ได้มีความจำแค่ สาม วินาทีหนึ่งในสิ่งที่โด่งดังที่สุดของปลาทองคือความเชื่อที่ว่าพวกมันมีความจำที่สั้นมากเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น แม้จะไม่มีข้อมูลใดๆมารองรับ แต่ความเชื่อนี้ก็แพร่กระจายไปและกลายเป็นภาพจำของปลาทองต่อคนทั่วโลกนานหลายสิบปี แต่ในความเป็นจริง เป็นที่ยอมรับในทางวิทยาศาสตร์ตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้วว่าพวกมันมีความทรงจำที่ดีมาก ซึ่งมีการรับรองด้วยการทดลองและการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์โดยงานวิจัยจากปี สองพันสิบสี่ กล่าวว่าพวกมันสามารถจดจำได้นานอย่างต่ำ สาม เดือน และสำหรับบางตัวอาจเป็นปี จริงๆ แล้วปลาทองมีความทรงจำที่ดีและฉลาดกว่าที่หลายๆคนคิด ทำให้พวกมันมักถูกใช้เป็นตัวอย่างการศึกษาความทรงจำในสมองของปลาด้วย ปลาทองสามารถฝึกฝนให้ว่ายน้ำผ่านเขาวงกต ตอบสนองต่อแสงและเสียง และกลับไปยังแหล่งอาหารในเวลาเดียวกันในแต่ละวันได้ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นความสามารถที่ต้องการความทรงจำที่มากกว่าแค่ไม่กี่วินาที เมื่อปี สองพันยี่สิบ ชายชาวจีนคนหนึ่งใช้เวลา สาม เดือน ฝึกให้พวกมันเล่นฟุตบอลแบบง่ายๆได้ด้วย ซึ่งเหตุผลที่พวกเรามักจะคิดว่าพวกมันมีความจำสั้น อาจเป็นเพราะภาพลักษณ์ที่ไม่ได้ดูฉลาดเท่ากับสัตว์ชนิดอื่นๆ รวมถึงการปฏิสัมพันธ์ระหว่างปลาและมนุษย์ ไม่ได้มีความใกล้ชิดเท่ากับสัตว์อื่นๆ เช่นหมาหรือแมว เมื่อนำพวกมันมาเลี้ยงในโหลใบเล็กๆ ที่ไม่มีสภาพแวดล้อมให้ตอบสนองมากมายนัก ก็เป็นเรื่องง่ายที่ทำให้เข้าใจผิดว่าพวกมันจะมีความทรงจำสั้นกว่าสัตว์ทั่วไป ทั้งหมดนี้คือเรื่องของสัตว์ต่างๆที่เรามักเข้าใจผิด มีเรื่องอะไรอีกบ้าง คอมเมนต์มาบอกพวกเราได้นะครับ หากอยากสนับสนุนเราสามารถกด Super Thanks ให้กับเราได้ หากชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาของเราในอนาคต ขอบคุณที่รับฟังพร้อมเหลาครับ